ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมทางช่อง YouTube ของบ่าวโรจน์ธรรมชาติ Official นะครับเมื่อนี้บ่าวโรจน์ มาจัดรายการนะครับเกษตรพอเพียงเสียงเพลงโดนใจ แต่อยู่ในช่วง ความบันเทิงนะครับเนาะนั่นก็คือช่วง เมื่อนี้มี คอมเมนต์ของ เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์หนึ่ง หรือสองนี่แหละแต่ยกตัวอย่างมาให้เบิ่งก่อนหนึ่งคอมเมนต์นะครับ น้องเพิ่นเพิ่นคอมเมนต์มาว่า มีโพสต์มีคลิปคลิปหนึ่งที่บ่าวโรจน์โพสต์ไปนะครับเกี่ยวกับน้องเข็มนะครับ เพิ่น ชมนะครับเพิ่นชมน้องเข็มว่า ใส่ชุดลิเกพระเอกหล่อมากว่าซั่นว่านะบ่าวโรจน์ก็เลยค่อนข้างงงว่าเอ๊ะบ่าวโรจน์ก็ ตั้งหัวข้อคลิปชัดเจนนะครับว่า พระเอกหมอลำนะครับเนาะ <laughs> แต่ว่าน้องเขามาคอมเมนต์ว่าใส่พระเอกใส่ชุดลิเกแล้วหล่อมากก็ซั่นว่านะเอ๊ะบ่าวโรจน์ก็งงว่า เพื่อนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าชุดเพชรเหมือนกัน นะครับอาจจะเป็นหมอลำอาจอาจจะเป็นลิเกว่าจังซี่บ่ อันบ่าวโรจน์ก็เลยอยากจะมา อ่าแก้ไขหรือทำความเข้าใจกับอ่าคอมเมนต์นั่นนะครับว่าที่บ่าวโรจน์ทำคลิปอยู่ตอนนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับหมอลำล้วนๆนะครับไม่มีลิเกแทรกเลยนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานนะครับหมอลำล้วนๆนะครับพระเอกกับพระเอกหมอลำนะครับใส่ชุดเพชรพระเอกหมอลำนะครับขอย้ำแค่นี้แหละครับ เข้าใจนะครับเนาะหวังว่า เอฟ ซี น้องๆที่เข้ามาในคอมเมนต์ ต้องเข้าใจทำความเข้าใจบ่รู้ว่าเพิ่นเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีหรือจังใดหรือเพิ่นบ่รู้ถ้าบ่รู้แท้ๆบ่รู้ก็สิได้เว้าให้ฟังนะครับเนาะ ที่บ่าวโรจน์เฮ็ดคลิป บ่ได้เฮ็ดคลิปลิเกนะครับเป็นคลิปหมอลำฉะนั้นพระเอกที่บ่าวโรจน์ ให้เห็นให้เบิ่งอยู่ในในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นน้องเข็มน้องวัดนะครับใส่ชุดเพชรเข้าไปนะ ชุดเพชรหมอลำนะครับไม่ใช่ชุดเพชรลิเกพี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ที่เห็นที่บ่าวโรจน์โพสต์คลิปพระเอกลงไปนั้น ไม่ใช่พระเอกลิเกนะครับ เข้าใจตามนี้นะเป็นหมอลำนะครับแต่ยังเขียนไว้เบื้องเกื้องอยู่นะครับว่า พระเอกศิลปินพระเอกหมอลำเพลินเงินล้านนะครับ พระเอกไม่บ่าวโรจน์ไม่ได้เขียนจักหน่อยเลยครับว่าเป็นพระเอกลิเกนะครับ บ่เข้าใจเจตนาของเพื่อนๆว่า แกล้ง แกล้งทำเป็นไม่รู้หรือว่า หรือว่าเว้าเล่นซื่อๆอันนี้บ่เข้าใจนะครับเนาะมันมีมันมีคอมเมนต์อยู่สองคอมเมนต์เนาะที่บ่าวโรจน์เข้าไปเห็นในคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วนะครับที่ พูดถึงน้องเข็มน้องวัดนะครับ ฉะนั้นต้องทำความเข้าใจกับเพื่อนๆนะครับว่า ถ้าเพื่อนไม่รู้จริงๆก็จะได้บอกว่านี่คือเรื่องราวของหมอลำนะครับ เพื่อนๆครับไม่ใช่ลิเกนะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องลิเกนะครับฉะนั้นเข้าใจนะครับว่าถ้าท่านไม่รู้จริงๆน่ะก็จะได้อธิบายว่านี่คือเรื่องราวของหมอลำนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมอีสานนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับ คราวนี้ลองเข้ามาดูนะครับถ้าไม่รู้นะลองเข้ามาดูว่าบ่าวโรจน์พูดถึงหมอลำอะไรอาจจะเป็นศาสตร์ที่มีความละเอียดอ่อน บ่าวโรจน์อาจจะไม่มีข้อมูลมากนะครับอาจจะไม่มีข้อมูลลึกซึ้งเท่ากับ คนที่เขาเก่งคนที่เขามีความชำนาญเรื่องเกี่ยวกับหมอลำนะครับ หมอลำมีกี่แขนงมีประเภทไหนบ้างนะบ่าวโรจน์ก็อาจไม่สามารถที่จะอธิบายได้มากมายเดี๋ยวให้บ่าวโรจน์ไปศึกษาเบื้องก่อนนะครับเด้อศึกษาข้อมูลให้เป๊ะๆก่อนบ่าวโรจน์จังสิมา อธิบายให้ เอฟ ซี บางท่านได้เข้าใจนะครับแต่ตอนนี้เวลานี้บ่าวโรจน์พูดถึงและเชียร์และสนับสนุนนะครับพระเอกหมอลำเพลินเงินล้านนะครับอยู่ หลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องเข็มน้องวัดน้องโบ้น้องกันชัยนะครับปัจจุบันนี้ก็เลยเว้าเว้าถึงน้องโบเอ่อน้องเข็มกับน้องวัดดุแน่เพราะอย่างไรครับ เพิ่นมีผลงานกำลังรอที่จะอ่อนแออยู่ตอนนี้ก็คือสาวขายข้าวจี้นะครับเนาะเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ด เอ็ม วี แล้วก็สิปล่อยเพลงแบบเต็มๆมาให้เบิ่งนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ไปร้องในเวทีหลายหลายเทื่อแล้วล่ะ แต่รูปแบบเต็มอ่ะ ก็รอฟังนะครับ แล้วก็รอสนับสนุนกันนะครับเนาะสองอ่าคู่หู อ่าคู่หานะครับของวงการหมอลำเพลินนะครับหรือวงการหมอลำทั่วๆไปก็สิฮู้จักกันดียิ่งขึ้นนะครับหลายท่านก็ฮู้จักกันบ่ว่า เอฟ ซี ต่างประเทศหรือ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยเพิ่นก็ฮู้จักแล้วล่ะว่าน้องวัดน้องเข็มเป็นคนจังใดส่วนตัวบ่าวโรจน์เป็นคนที่ชื่นชอบนะครับจริงๆแล้วก็บ่ได้ฮู้จักเป็นการส่วนตัวระหว่างน้องเข็มน้องวัดนะครับแต่ว่าหลังจากที่มารู้จักวงการหมอลำนะครับโดยเฉพาะหมอลำเพลินวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย บ่าวโรจน์ชอบและก็ชื่นชมนะครับความสามารถแล้วก็ หลายๆเรื่องที่ผนวกกันเข้ามาเป็นเข็มวัดโบการใช้หรือหลายๆคนที่บ่าวโรจน์กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ศิลปินที่บ่าวโรจน์พูดถึงดุที่สุดก็คือน้องเข็มน้องวัด เนื่องจาก ความน่ารักความเอ็นดู ส่วนตัวนะครับของน้องๆสองคนนี้ เพิ่น มีหลายอย่างที่จุดประกายให้บ่าวโรจน์หรือเพื่อนๆหลายๆคนได้หันมาฟังมาเบิ่งหมอลำ หรืออาจหลายๆท่านอาจจะมีความสามารถแตกต่างกันแต่ว่าบ่าวโรจน์อยากจะพูดถึงสองคนนี้เนื่องจากว่า มีมีจุดหลายจุดนะครับที่เฮ็ดให้ ตัวบ่าวโรจน์เนี่ยหันมาชอบหมอลำ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงหน้าเวทีนะครับจะสังเกตนะครับเนาะน้องวัดน้องเข็มเนี่ย จะแตกต่างจากคนอื่น นะครับ น้องวัดอ่ะ จะ entertain เอ่อด้านหน้าเวที ได้อย่าง เป็นกันเองแล้วก็ เขาเอิ้นหยังแบบ เฮ็ดให้บ่เบื่อ ส่วนน้องเข็มก็ เวลาเพิ่นเต้นเนี่ยอยู่หน้าเวทีคุ้มค่าเอาอีหลีนะครับเว้าตรงๆเลยเวลาเฮาไปเบิ่งน้องเข็มด้านหน้าเวทีเนี่ย ถึงแม้สิซื้อบัตรก็สร้างครับซื้อบัตรร้อยกว่าบาทเนี่ย โอ้เกินคุ้มครับบอกตรงเลยเวลาเพิ่นเล่นเพิ่นแสดงเนี่ย โดยเฉพาะเวลาเพิ่นเต้นเพิ่น เอ่อ เขาเอิ้นหยัง เอว ห้าจี ที่ <laughs> โอ้โห เบิ่งแล้วบ่เบื่อครับสองคนนี้ในการ entertain หน้าเวทีโดยเฉพาะถ้าเพิ่นอยู่นำกันเพิ่นก็จะมีเทคนิคลีลาต่างๆที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี หรือคนที่นั่งเบิ่งนี่ยิ้มบ่หุบก็แล้วกันอันนั้นคือจุดหนึ่งที่บ่าวโรจน์เห็นแล้ว เอ่อเฮ็ดให้ ต้องต้องขยับ มาเฮ็ดคลิป มาเฮ็ดเรื่องราวมาเว้าเรื่องราวเกี่ยวกับน้องสองคนนี้ดุแน่จักหน่อยนึง เพราะว่าอยากจะให้คน รู้จักน้องสองคนนี้ไปทั่วโลก นะครับโดยใช้ถึงแม้บ่าวโรจน์จะมีช่องแค่เล็กๆนะครับช่องแค่คนติดตามไม่กี่พันคน แต่ว่าส่วนน้อยๆของบ่าวโรจน์ก็อยากให้คนรู้จักคือกันครับอยากให้คนรู้จักว่าเนี่ยศิลปะหมอลำเนี่ยโดยเฉพาะพระเอก เอ่อคู่นี้เนี่ย ควรที่จะติดตามนะ เนี่ย บ่าวโรจน์ก็เลยอยากออกมาเว้าดูในจังน้อยนึงนะครับ อาจจะไม่มีคลิปอาจจะไม่มีการแสดงสดๆนะครับ มันมีเหตุผลหลายอย่างแต่ว่าบ่าวโรจน์ก็สิพยายามหาวิธีการที่จะเชียร์และสนับสนุนน้องสองคนนี้นะครับ อาจจะเป็นเสียงร้องเสียงอาจจะเป็นภาพบางบางบางภาพที่ ไม่ท่านไม่เคยเห็นบ่าวโรจน์ก็จะขออนุญาตน้องๆทั้งสองคนเอาเอาภาพมาให้ดูพร้อมกับเสียงร้องบางอย่างมาประกอบกันนะครับ บางช่วงอาจจะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์น้องสดๆนะครับไปคุยกับน้องสดๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ แต่ก็ต้องรอจังหวะนะครับเนาะอันนี้ก็ต้องเว้าไว้ก่อนออกตัวไว้ก่อน แต่ช่วงนี้ก็จะมีภาพและบรรยากาศเรื่องราวเกี่ยวกับน้องเข็มน้องวัดมาชมเป็นภาพนิ่งนะครับภาพเคลื่อนไหวบ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่ชื่นชอบนะครับแต่สำหรับ เอฟ ซี ที่ยังไม่รู้จักน้องเข็มน้องวัดก็ฝากนะครับเข้าไปชมการแสดงช่องของน้องก็มีนะครับช่องน้องเข็มกมลชัย เอ่อ Official แล้วก็ น้องวัดศิวดลนะครับลำเพลิน Official นะครับ ก็เข้าไปติดตามได้แล้วก็ช่องใหญ่ช่องหลักของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เข้าไปเบิ้งได้นะครับเวลาน้องมีการแสดงอยู่ใส่เพื่อนไล่สดให้เบิ้งดูนะครับแต่บ่าวโรจน์ก็บ่สามารถที่จะเอาภาพพวกนั้นมาลงได้ อ่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกอะไร ลิขสิทธิ์นะครับเนาะก็ ถ้าบ่าวโรจน์บ่ได้ไปเก็บบรรยากาศสดๆมาก็ ก็ต้องขอโทษขออภัยที่บ่ได้เห็นนะครับที่บ่ได้เห็นภาพบ่าวโรจน์ก็จะต้องขอออกตัวก่อนนะครับ มีโอกาสก็สิไปเก็บบรรยากาศด้วยตัวเองนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับแต่จะให้เอาเรื่องราวของคนอื่นมาลงคงคงไม่นะครับต้องขอออกตัวอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะ เอา ตอบอธิบายความหมายของ เอฟ ซี บางท่านที่คอมเมนต์มานะครับสรุปก็คือพระเอกหมอลำนะครับบ่แม่นพระเอกลิเกนะครับเด้อเข้าใจตามนั้นอ่าบ่าวโรจน์พูดถึงหมอลำนะครับตอนนี้พูดถึงพระเอกหมอลำอยู่นะครับฉะนั้น เอฟ ซี ที่พิมพ์คอมเมนต์มาว่า ลิเกลิเกน่ะเข้าใจตามนั้นนะครับเด้อเป็นหมอลำนะครับเด้อบ่าวโรจน์เป็นคนอีสาน สนับสนุนหมอลำนะครับ ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานนะครับก็คือหมอลำ ตอนนี้พระเอกวัดพระเอกเข็มพระเอกการชัยพระเอกโบสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเฮาเว้าถึงตรงนั้นอยู่ตอนนี้ก็จังใดก็แล้วแต่ฝากเชียร์ฝากชมนะครับศิลปวัฒนธรรมหมอลำนะครับพระเอกคู่ฮิตคู่ฮานะครับน้องเข็มน้องวัดต่อไปนะครับทั่วๆไปนะครับทั้งโลกเลยนะครับช่วยติดตาม ทั้งสองพระเอกด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องสาวน้อย ฝากช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ฝากช่องน้อยๆของบ่าวโรจน์ธรรมชาติ Official ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่แวบเข้ามาดูนะครับแวบเข้ามาเบิ้งหน้าจังซี่แหละครับของบ่าวโรจน์นะครับแล้วก็จังใดก็คอยติดตามบ่าวโรจน์เรื่อยๆบ่าวโรจน์ก็สิอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับพระเอกคู่หูคู่ฮานะครับวัดเข็มมาให้เบิ้งให้เลือกให้ฟังเรื่อยๆนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโรจน์คงมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ คอมเมนต์ของ เอฟ ซี พระเอกลิเกไม่ใช่นะครับ หมอลำครับพระเอกหมอลำ โอเคนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ